สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ค้ากทมนะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลก็จะพาเพื่อนๆไปซื้อ ข้าวเหนียวนะคะ พาไปดูร้านขายข้าวเหนียว ที่เปิ้ลซื้อเป็นประจำที่ตลาด รุ่งเจริญนะคะ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับซอย สาธุ ถนนสาธุประดิษฐ์สามสิบสามนะเป็นร้านประจำที่เปิ้ลซื้อมาก็ปีนี้เข้าสู่ปีที่สองแล้วค่ะ ซึ่งร้านของเฮียเนี่ยถือว่าเป็นข้าวที่ที่ราคาค่อนข้างถูกนะคะ เพราะว่าเออราคาซื้อแล้วแบบซื้อยกกระสอบเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวอย่างดีมีหลายระดับให้เราเลือกแล้วก็ ที่สำคัญ ที่สำคัญนะคะก็คือเจ้าของร้านเนี่ยแนะนำดีมากค่ะเพื่อนๆแนะนำให้ความรู้ให้ข้อมูลเราดีมากเลยเขาทำเป็นธุรกิจครอบครัวนะคะ ก็มีบริการส่งนะคะ ในเขตสาธุประดิษฐ์ด้วยนะคะ ก็ในหรือย่านใกล้ใกล้เคียงนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะทิ้งเบอร์โทรร้านไว้ให้นะคะ ซึ่งร้านเนี่ยเขาบริการดีมากนะคะ ชอบเปิ้ลชอบตรงที่ว่างานค้าขายอ่ะที่สำคัญคือการบริการต้องเน้นในการบริการ เน้นความสะดวกของลูกค้า ซึ่งร้านนี้ค่ะ ทุกคนตอบโจทย์ได้ดีมาก ๆเลยค่ะ แล้วก็ให้ความรู้ให้เทคนิคแนวทางให้ความคิดเปิ้ลเป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่าเฮียน่ะเป็นคนจีนเนาะเชื้อสายจีนอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละค่ะ ไปดูว่าร้านขายข้าวเหนียวประจำที่ตลาดรุ่งเจริญเนี่ยค่ะ ก็ ไปดูกันว่าร้านอยู่ตรงไหนนะคะ ซึ่งมีสินค้าหลากหลายเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ในละแวกนี้นะคะ อยากซื้อของดีมีคุณภาพและราคาถูกยอมรับเลยว่าถูกกว่าคลองเตยนะคะ จากประสบการณ์ที่เปิ้ลเคยซื้อมานะ เปิ้ลเจอร้านนี้เปิ้ลก็ไม่ไปซื้อร้านคลองเตยอีกเลยนะ เพราะว่ามันถูกกว่าจริง ๆนะคะ ก็ไปดู ตอนนี้นะคะ เปิ้ลอยู่ที่ตรงข้ามกับโรงรับจำนำนะคะ เป็นการบังคับเลี้ยวนะคะ นี่นะคะ ตลาดรุ่งเจริญ นี่นะคะ ร้านอยู่ตรงนี้ตลาดสด
ที่ร้านมีต้นไม้มงคลขายด้วยนะคะ มีสินค้าหลากหลายเป็นข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องถุงมีทุกอย่างเลยค่ะทุกคนในราคาถูกราคาย่อมเยาไม่แพงนะคะ ซึ่งเจ้าของร้านใจดีมากๆ เวลาเปิ้ลหมดพลังเปิ้ลมักจะมาต่อเติมที่นี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ